มาเลยครับเพลงสุดท้ายนาทีเงียบงันแต่อย่าปล่อยให้เพลงนี้เงียบนะครับช่วยกันร้องดังๆตลอดทั้งเพลงเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอ
เยี่ยมมากครับ
ที่จะมองตาของเธอได้ไหม ไกลๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กันคำว่าอะไรครับ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที
ท่อนต่อไปพร้อมกันดังๆครับ
ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
น่ารักจังเลยหอมแก้มทีได้ป่ะครับ อ้าวแจกพัดอีกหน่อย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คนที่มาวันนี้นะครับ อย่าลืมทำธุรกรรมกับกรุงศรีด้วยนะครับ หนึ่งฮุกสุดท้ายขอให้ฮุกนี้เป็นฮุกที่ดังที่สุดเลยนะครับ เออ
รู้แล้วว่า โอ้โห
ว่าไงต่อ
รู้แล้วเธอรักใคร รัก ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที โอ้ โอ้ดังกว่าเมื่อกี้อีกไม่ต้องพูดอะไร โอ้โห ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอช่วยลากเสียงพร้อมกันดังๆก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
โอ
ขอบคุณมากค้รับ
สุดยอด ประทับใจกันเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับ
มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่แล้ว
น่ารักจริง
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องให้คุณ Nat ไปซับหน้าสักครู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาแจกลายเซ็นนะคะขอบคุณ
ๆได้ครับ เดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยวเจอ
เออ
มาก ๆ
กันครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เลยค่
ครับ
Nat ขอบคุณนะครับนี่
ะ
แล้วขอนิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับว่า
หน้าโดยบังเอิญอ่ะ ไม่เห็นพี่ช้าง ไม่เห็นถ่ายถ่ายตรงนี้ไม่ได้ วันนี้พี่อยากเป็นหมีอะนะ ขอเยอะๆถ่ายเยอะๆ เด็ก เอ็ม วี อ้าวท่าซบเติมไปไหมเธอถ่ายไหมอ่ะถ่ายรูปเหรอ
ตรงนี้เขาไม่ให้คนอื่นออกไป สวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะ ออกไม่ได้หรอ ออกได้ป่ะ
เขาไม่ให้คนทั่วไปออกตรงนี้เออ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
จับมืออีกทีนะคะ พอแล้วคนนี้เยอะแล้ว
ขอบคุณครับ
คนนี้เยอะแล้ว แอน
ไหนอะ เร็วเร็วเร็ว
ใครอ่ะ มาเร็วๆสองคนนี่สองคนเร็วๆมาแล้วมาแล้ว อะไรอ่ะ
อะไรอะ แต่ว่าทำไมลูกอะไรวะ ไปนะครับ ไป